สวัสดีครับทุกคนผมทีเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่น่าจะเกือบท้ายปีเรียบร้อยแล้วแหละ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ เอ่อ ยี่สิบเก้า นะครับธันวาคม ซึ่งอีกสองวันนะครับ ก็จะเป็นวันปีใหม่แล้ว ผมนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ให้เอ่อเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขทั้งตลอดปีและก็ตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา เข้าโปรเจกต์กันเลยดีกว่า ก็โปรเจกต์นะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เก้ากันแล้วนะครับสำหรับภารกิจ DCA จนกว่าจะมีเงิน หนึ่งล้านบาทนั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาผมดูแล้วว่าผมลืมอะไรไป ดีนะเพราะว่าช่องมันยังไม่ค่อยดัง ก็คือไอ้ที่ผมทำอันเนี้ยครับ มันไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะ อันนี้คือผมแค่แบบเออทำส่วนตัวผมเฉยๆอะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูก็แล้วกัน เหมือนเหมือนประมาณว่าคนแบบพยายามจะลดน้ำหนักอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเออมาแชร์ว่าตัวเองลดน้ำหนักยังไงอะไรประมาณนี้ด้วย อย่างที่สองก็รู้สึกว่าเวลาเราจะสอนใครอ่ะเราก็ควรจะทำมันได้ด้วยนึกออกปะดังนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำ challenge นี้กันดีกว่า ก็คือเก็บตังค์กันให้ได้หนึ่งล้านบาทนั่นเอง ก็โอเคนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เก้าแล้ว ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายด้วย เราเริ่มมานะครับ เก้าเดือนแล้ว แป๊บเดียวเอง ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่เลย ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่แบบดูมาจนถึงเดือนที่เก้าแล้ว ซึ่งผมก็เข้าใจนะว่าเออตอนมันดูแบบไม่ค่อยเซ็กซี่สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นแค่แบบ DCA เอง แต่ผมก็อยากจะ encourage คนนะว่าจริงๆแล้วการ DCA อ่ะมันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การลงทุนที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเราลงทุนนะครับ เงินอ่ะมันจะไหลไปอยู่กับคนสองประเภทเท่านั้น ก็คือหนึ่งคนที่เก่งมากๆ อย่างที่สองก็คือคนที่รอได้เป็นนั่นเอง คนที่รอได้เป็นนะครับ คือคนที่ลงทุนแล้วหวังผลระยะยาว ก็ถ้าเกิดสมมติตอนนี้เราแบบไม่ค่อยมีความรู้มาก แต่เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราลงทุนไปในระยะยาวสักสิบปียี่สิบปีสามสิบปีมันเป็นราคาขึ้นอ่ะ ซื้อราคาไหนมันก็กำไรนั่นแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อตอนมันดอยมากหรือเปล่าเท่านั้น หรือว่าเราจะ rebalance ไหมทำอะไรไหม ซึ่งการ rebalance ก็คือการทำ DCA นี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็นการกระจายทุนให้ได้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นแนวแบบซื้อหุ้นเองอ่ะ ก็จะเป็นแนวเก่งนึกออกไหม ซึ่งเก่งอ่ะก็จะมีอยู่อีกสามแขนงย่อย คือเก่งก่อนแล้วก็โกงนั่นเอง เก่งในที่นี้ก็คือแบบเก่งแบบ expert มาก ก็อาจจะเป็นแนว quantitative หรือว่าอาจจะมีกลยุทธ์แบบลับสุดยอดที่จะทำกำไรได้ สองก่อนก็คือสามารถชิงทำกำไรได้ก่อน อย่างเช่นแบบสามารถเออส่งออเดอร์ตัดราคา หรือว่าหาส่วนเปรสเปรดส่วนต่างราคาอะไรพวกนี้ได้ก่อน แล้วซ้ายก็คือโกง โกงนี้แบบไม่ได้ถึงแบบเราไปโกงใครนะ แต่หมายถึงว่าเรามีเอทหรือเปล่า เอทในการลงทุนอย่างเช่น เราอาจจะรู้จักกับเอ่อคนในวงการนี้ค่อนข้างจะดี อย่างเช่นแบบคนในวงการ tech หรือว่าคนที่ทำงานสาย dev หรือ developer ประมาณนี้ แล้วก็รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว supply chain มัน เอ่ออาจจะมีปัญหาในช่วงนี้ทำให้เราได้ insider บางอย่าง ซึ่งมันไม่ได้ผิดกฎหมาย ซึ่งเพราะมันไม่ได้ออกจากปากเอ่อผู้บริหารเราแค่แบบไปสืบเสาะมาแล้วเรารู้เองเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ผิด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์การลงทุนกัน ซึ่งเดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนที่เก้าแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สินทรัพย์ที่ผมลงทุนนะครับ ก็จะเป็นกองทุนรวมอยู่ในแอป ดาร์ นั่นเอง ก็คือตัวกองทุน เค พี NASDAQ ร้อย ยู เอช E Card นั่นเองครับ ซึ่งกองทุน E Card นะครับ ก็คือกองทุนที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการจัดการนั่นเองทำให้ผมเลือกมาลงทุนในกองทุนนี้ แล้วก็กองทุนนี้นะครับ จะลงทุนแบบ passive ก็คือลงทุนอิงดัชนี ซึ่งดัชนีนี้นะครับก็คือดัชนีของตัว NASDAQ นั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่นะครับหุ้นของ NASDAQ จะเป็นหุ้นเทคนะ แต่ว่าจริงๆ NASDAQ มันเป็นตลาดนะทุกคน อันนี้อยากจะบอกให้ทุกคนไว้ เพราะว่าที่ตลาด NASDAQ มันมีส่วนผสมของตัวหุ้นเทคเยอะ ไว้ง่ายคนก็เลยนึกภาพจากมาโอ้เป็นหุ้นเทคหรือเปล่าไม่ใช่นะ จริงๆมันมีการแพทย์การเงินอาหารอะไรพวกนี้รวมไปถึงหุ้นจากหลายๆประเทศอ่ะก็สามารถมาจดนี่ได้ อย่างเช่นหุ้นหุ้นจีนก็แล้วกันที่เป็นเครื่องดื่มด้วย อย่างเช่นตัวชาจีอ่ะมันก็เพิ่ง ไอ พี โอ เข้าตัวตลาด NASDAQ ไป ชื่อย่อก็คือ ซี เอช เอ ก็สามารถไปดูได้ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดนะก็ไปดูตอนแรกๆก็แล้วกันนะผมขี้เกียจอธิบายซ้ำแล้ว แล้วก็นี้นะครับผมขออนุญาตอัปเดตแผนเกษียณใหม่นิดหน่อย เพราะว่าเออไหนๆก็สิ้นปีแล้วรู้สึกว่าใช้สไลด์เก่ามันก็ดูไม่ค่อยดีนะ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบมาดูใหม่ๆเงี้ยมันจะได้ความรู้ขึ้นไปด้วยไง ตอนนี้นะครับกองทุน e-card อ่ะมันมีทั้งหมดสี่เจ้าด้วยกัน เจ้าแรกนะครับก็คือ เอส ซี บี เจ้าสองคือ เค พี เจ้าสามคือ Land House และเจ้าที่สี่ที่ผมเพิ่งรู้มานะครับก็คือตัวของ Principal นั่นเอง ซึ่งเราก็ควรจะมองกลยุทธ์ลึกเข้าไปนิดหน่อยว่าทำไมเราถึงต้องเลือกกองทุน e-card ด้วยล่ะ คือจริงๆแล้วกองทุน e-card อ่ะปกติแล้วพวกบริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุนหรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม มันจะได้ค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายหรือว่าเป็นค่าธรรมเนียมแบบเอ่อรายปีอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ถามว่าอ้าวถ้าเกิด e-card มันฟรีแล้วอ่ะ มันจะได้ตังค์ที่ส่วนไหน จริงๆแล้วมันยังมีส่วนอื่นนะที่มันจะเก็บเพิ่มไม่ได้ แต่ว่าไอ้การที่มันไม่เก็บค่าลงทุนเลยแน่นอนว่ารายได้มันก็ต้องหาเนอะปะดังนั้นแล้วมันก็แลกแลกกับการที่เราอ่ะจะต้องไปเปิดบัญชีในแอปของเขา หรือว่าผ่านแอปของเขาอะไรประมาณนี้แหละทำให้เราจะสามารถซื้อได้นั่นเอง มันก็เหมือนแบบเป็นการที่แบบเราแบบเป็นลูกค้าแล้วแบบพยายามไปใช้เจ้าหนึ่งเนี้ยพอเราไปใช้เจ้าหนึ่งแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออไหนๆก็แบบเข้ามาแล้วอ่ะก็ลงทุนเขาไปดีกว่าเขาก็จะได้รายได้ส่วนนี้เพิ่มขึ้นไปนี่คือแบบน่าจะเป็นกลยุทธ์ของเขานะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีแพลตฟอร์มหรือว่าบริษัทหลายบริษัทอะเริ่มเข้ามาใหม่ก็คือตัวของ Well เองนั่นเอง ซึ่งเขายังไม่ได้โฆษณาก็เลยก็จะไม่ขอพูดในส่วนนี้ก็แล้วกัน แต่ในเบื้องต้นน่ะมันจะมีอยู่สี่เจ้า ซึ่งเจ้าที่ผมแนะนำให้ซื้อเป็นกองแรกนะก็คือของ เอส ซี บี ก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีกองทุน e-card เยอะ ไม่ว่าจะเป็นโลก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เซ็ต ห้าสิบ เอาหุ้นเล่นตามธีมการเงินการพุ่งการแพทย์ตราสารพันธบัตรตรงนี้มันมีหมดเลย ก็ถ้าเกิดจะเลือกอะให้ไป เอส ซี บี ก่อนไม่ง่าย ต่อมาไป เค เค พี เค เค พี ถ้าเกิดผมรู้ก็คือมีสามกองก็คือ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ นั่นเองก็ลองไปเลือกกันได้ แล้วก็ Land House นะผมยังไม่ค่อยชัวร์แต่ว่ามันมีคนมีนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Principal ไอตัว Principal วันนี้มันมีแค่กองเดียวนะถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิด มันจะเป็นกองตราสารหนี้อ่ะทุกคน ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องซื้อพวกพันธบัตรหรือตราสารหนี้ด้วยใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะมันเอาไว้ diversify อ่า diversify port ได้ รวมถึงจริงๆแล้วอ่ะพันธบัตรอ่ะมันก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ถือว่าปลอดภัยก็แล้วกันนะทางด้านการเงิน เพราะว่าคนที่ออกมาอาจจะเป็นพวกรัฐบาลที่ออกมาหรือว่าเป็นหุ้นกู้บริษัทเอกชนที่มีความน่าเชื่อถือระดับ investment grade อะไรประมาณนี้แหละทำให้เวลาเราลงทุนแล้วอ่ะบางคนอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้นะก็คือแบบตัวสิ่งสูงหน่อยเช่นของผมเนี่ยเป็น NASDAQ ใช่ป่ะเอาเป็นเป็น core port ไป แล้วก็ไอ้ส่วนของพันธบัตรที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าแลกกับการที่ได้ผลตอบแทนต่ำอ่ะก็เอาเป็น satellite ไปทำให้แบบเวลาเอาก้อนใหญ่มาลงกับก้อนเล็กแล้วอ่ะแล้วมาผสมกันอ่ะอาจจะทำให้กดผลตอบแทนลงแต่แลกกับการที่แลกดาวให้มันต่ำลงหรือว่าลดความผันผวนตอนช่วงวิกฤตก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาถ้าเกิดทุกคนเก็บได้ครบสี่ล้านแล้วใช่ไหมให้ทุกคนไปลง ดี อาร์ เพิ่มได้ ทีเนี้ยมันก็จะมีอยู่หลายๆอย่างเลยคือผมบอกอ่าอยากพูดอย่างแรกก่อนก็คือ อี ที เอฟ อี ที เอฟ อ่ะก็ซื้อได้ค่าธรรมเนียมอ่ะจะต่ำกว่า ดี อาร์ อีกแต่แลกกับการที่เออเราอ่ะเวลาเราขายใช่ไหมแล้วเราเงินกลับเข้ามาประเทศอ่ะเราจะต้องเสียภาษีเอ่อรายได้บุคคลธรรมดาหรือเราอาจจะหาวิธีเลี่ยงได้ในอนาคตนะนะก็มันก็อาจจะถือว่าถ้าเกิดว่ามันเยอะมากๆอ่ะมันก็ต้องเสียอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อแบบหมื่นสองหมื่นอ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบวางแผนเกษียณอ่ะมันอาจจะเป็นเม็ดระดับสิบล้านร้อยล้านอย่างเงี้ยอาจจะมีได้เห็นได้ซึ่งเวลาเราเอาเข้ามาใช่ป่ะเราอาจจะถอนมาแบบแสนหนึ่งสองแสนเงี้ยแค่สองแสนก็โดนภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเรียบร้อยแล้วดังนั้นแล้วอ่ะก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะลองไปจัดการภาษีดีๆก็แล้วกันซึ่งผมก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองไปดู ดี อาร์ ไหมล่ะเพราะว่า ดี อาร์ ไม่เสียภาษี capital gain แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าเงินบาทด้วยช่วงนี้ค่าเงินแข็งถูกปะอาจจะเป็นเรื่องของสกูสแกมแล้วเราจะไม่พูดแต่ว่าอ่าในเบื้องต้นอ่ะถ้าเกิดเราขายไปแล้วอ่ะก็ไม่ต้องเสียรายได้บุคคลธรรมดาอีกเพราะว่ามันได้รับการยกเว้นเอาไว้ตอนตอนนี้นะอนาคตอะไม่รู้ถ้าเกิดว่าอนาคตแบบเก็บนะบอกพี่ทำไมตอนนั้นบอกว่าเชียร์ตอนนั้นกับตอนนี้อาจจะไม่เหมือนกันอาจจะใช้แบบกดอ่าอิงด้วยกันไม่ได้ว่าง่ายซึ่ง ไอ ดี อาร์ มันก็มีการอิง อี ที เอฟ อยู่หลายตัวอาจจะอิงอยู่หลายๆอย่างเลยก็ได้แต่ผมอะเท่าที่ไปสังเกตมานะตอนเนี้ยที่น่าสนใจก็คือมีตัวฝั่ง NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คืออิงตัว อี ที เอฟ ไปสามารถไปดูได้ก็คือจะมีตัวของ คิว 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 เอ็ม หนึ่งเก้า ตัวเดิมที่ผมเคยบอกไว้กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดอะก็คือจะเป็น อี ที เอฟ นั่นแหละที่อิง NASDAQ แต่ว่าคนสร้างอะมาจากสิงคโปร์ก็คือจะไปอิง อี ที เอฟ ของสิงคโปร์แทน แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสาย เอส แอนด์ พี ใช่ป่ะ อาจจะไม่ต้องซื้ออ่า อี ที เอฟ เอส แอนด์ พี ก็ได้ อาจจะไปซื้ออ่า ดี อาร์ แทนก็ได้ เช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ศูนย์หนึ่ง ไอเออไอศูนย์หนึ่งอันนี้ก็คือหมายเลขโบนะถ้าเกิดผมจะไม่ผิด น่าจะเป็นบัวหลวงมั้ง อันนี้ขออภัยที่จำไม่ได้ แล้วก็เป็นอ่า ยู เอส แปดสิบ ก็ของอะไรรู้จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ สิบเก้า อันเนี้ยก็ถือว่า เป็นของ เอส แอนด์ พี ไป หลายๆคนก็ถามอีกว่า อ้าว เหมือนกันทำไมมันมีเยอะจังเลยล่ะ จริง ๆ แล้วก็ต้องบอกว่า อืม อืมอืมอ่ะพูดไม่ได้ดีกว่า <laughs> แต่ว่าในเบื้องต้นอ่ะ มันก็มีความต่างกับเรื่องของ Market Maker นะ แล้วก็สินทรัพย์อ้างอิงอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่า Market Maker เก่งใช่ไหมก็สามารถวาง bid offer ได้ดีทำให้เราได้ทุนที่ดีอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แบบเรามีเงินล้านหนึ่งซื้อไปตุ้มหนึ่ง Market Maker วางไม่ดีเงี้ย ราคาเท่าไหร่พุ่งขึ้นไปเงี้ยทำให้แบบคนสามารถเห็นว่าเอ้ยมัน overprice จังเลยอาจจะชิงขายทิ้งไปก็ได้ทำให้เรากลับมาขาดทุนนั่นเองอะไรประมาณนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับสภาพกองด้วย หรือว่า Market Maker ด้วย ก็ลองไปดูเองอันนี้ผมบอกไม่ได้ ไม่มี conflict of interest ใดๆแต่ผมแค่เออแนะนำเฉยว่าถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกว่าอยากจะลงทุนแบบอิงดัชนีอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ ก็ไปดูพวกนี้ได้ประมาณนี้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวในหัวข้อที่เราจะมาคุยกันใช่ป่ะ มันเป็นหัวข้อที่เออรู้สึกน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ว่าไอการที่ผมซื้อกองทุน e-class ไปอ่ะมันจะดีจริงหรือเปล่าว่าง่ายๆเพราะว่าผมอ่ะได้มีการเอากราฟนะครับผลตอบแทนของสามกองมาเทียบกันก็คือ กองของ เค เค พี NASDAQ ร้อย ยู เอช นั่นแหละที่ผมลงทุนไป กับอีกกองหนึ่งนะครับก็คือกองของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็กองที่สามนะครับเป็นกองที่แบบ ยอดฮิตมาก เอ ยู เอ็ม นี่แบบหลายร้อยล้านมาก ก็คือตัวของ เค ยู เอส ห้าร้อย X A วงเล็บ A นั่นเอง ก็คือเป็นกองทุนที่ลงใน อี ที เอฟ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบ A ก็คือชนิดสะสมมูลค่า ก็คือไม่มีการจ่ายปันผลมานั่นเอง ก็คือจะเอาเงินเราไปรีไว้เรื่อยๆ ประมาณนี้ ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องมาเปรียบเทียบกันด้วยล่ะ เพราะว่ากองของ เค ยู เอส ห้าร้อย อ่ะ มันมีการเก็บค่าธรรมเนียมไง แต่ว่าตัวอื่นอ่ะมันไม่เก็บ อ่าหมายถึงค่าธรรมเนียมจัดการรายปีนะ ผมก็เลยมาคิดว่า เออ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่เก็บค่ารายปีแล้วอ่ะ แล้วเราก็ควรจะได้ผลตอบแทนสูงหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าที่ออกมาไม่ใช่ทุกคน ไอตัวสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ก็คือตัวของเอ่อ K เอ่อ เค เค พี เอ้ยไม่ใช่ เค พี ดิ K-Bank ก็คือตัวของ เอส พี ห้าร้อยแหละจะเห็นได้ว่าผลตอบแทนณตอนนี้กลับสูงที่สุดเลย รวมไปถึงตอนที่มันมีเอ่อดอดาวก็คือตอนที่มันราคาลงมากลับลงมาต่ำกว่าอีก กลายเป็นว่าตัวของ เค เค พี NASDAQ ร้อยตัวเนี้ย ดีสู้ไม่เท่าด้วยนั่นเองครับ แต่ทีนี้ต้องให้ความแฟร์ด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราจะเปรียบเทียบอะไรเราก็ควรจะเปรียบเทียบ Apple to Apple นึกออกปะอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันลงใน NASDAQ ร้อยจริงๆใช่ไหมมันอาจจะมีหุ้นที่คล้ายๆกันบ้าง แต่ว่ามันอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกันนะครับ ผมก็ขอเปรียบเทียบหนักๆนะ เป็นตัวของ เค ยู เอส ห้าร้อย ที่มันลงทุนใน อิง เอ่อ เซ็ต เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็แล้วกัน กับ เค พี ยู เอส ห้าร้อย ที่ลงทุนในสิ่งสิ่งเดียวกันนั่นเอง จะเห็นได้ว่าแค่สองอันนี้ราคาเอ้ยผลตอบแทนก็ต่างกันแล้วไอ้ตัวหนึ่งสิบสามไอ้ตัวหนึ่งเจ็ดจุดแปดสองประมาณนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร อันนี้ก็เป็นของตัวที่ผมลงอยู่จะเป็น NASDAQ อันนี้นะตัวกลางไอ้ตัวริมสุด แล้วก็ของเอ่อ KBank แล้วก็ตัวของ เค พี จะอยู่ตัวขวาสุดก็คือ E ตัวนี้ก็คือ E card ไว้ง่ายจะเห็นได้ว่าค่าธรรมเนียมอะ <laughs> ไอตัว เค ยู เอส ห้าร้อยอะสูงเออถูกสุดเลยก็คือไม่เก็บ ของตัวอื่นอะเวลาซื้อคืนอะจะเก็บ แต่ดันไอ เค ยู เอส ห้าร้อยดันถูกสุดอีกไม่ง่าย แล้วก็ค่า spread เข้า spread ออกอันนี้ไม่มีบอก แล้วก็มีค่าจัดการ management fee เห็นไหมว่าตัวนี้มันฟรี เพราะว่ามันเป็นกองทุน e-card อันนี้ก็ฟรีเพราะว่าเป็น e-card แต่ว่าอันนี้เก็บเก็บ ศูนย์จุดห้าสี่ แต่พอเรามาคิดผลตอบแทน เอ้ย เก็บอัตราค่าใช้จ่ายโดยรวมอะปรากฏว่าตัวนี้เก็บ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเก็บ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ก็ถือว่าน้อยกว่าตัวของ KBank นะ เพราะ KBank เก็บ ศูนย์จุดหกสี่ แต่ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าถ้าเกิดเราเทียบกับผลตอบแทนอะมันอาจจะไม่ใช่ไง อันนี้นะครับก็คือผลตอบแทน ก็คือเวลามาเทียบผลตอบแทนนะ อันนี้ผมเปิดมาจากของ Finnomena นะ เวลาเปรียบเทียบกันนะ ก็คือมันอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับกองทุนที่ลงทุนในสิ่งเดียวกันเนี่ยแบบต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะ ก็เห็นได้ว่า เออถ้าเกิดเรามองแบบเลนผลตอบแทนอย่างเดียว ซึ่งมันก็อาจจะ บอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่ามันอาจจะมีหุ้นบางตัวคล้าย บางตัวอาจจะไม่คล้ายก็ได้ จะเห็นได้ว่า สาม เดือนอะ เค เค พี อะสู้ของ KBank อะไม่ได้ หก เดือนก็สู้ไม่ได้ หนึ่ง ปีก็สู้ไม่ได้ สาม ปีก็ยังสู้ไม่ได้นั่นเอง ก็กลายเป็นว่า อ้าว ถ้าเกิดว่าเรายอมจ่ายค่าธรรมเนียมอะแพงขึ้นจาก ศูนย์จุดหนึ่ง อะเป็น ศูนย์จุดหกสี่ ใช่ป่ะ แล้วเราได้ผลตอบแทนสูงขึ้นอะเอ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ดีกว่าหรอ แล้วผมก็มองเลนต่อมาว่า อ้าว เฮ้ย เรามองแค่ผลตอบแทนไม่ได้หรือเปล่า เราควรจะมอง factor อื่นๆด้วย เพราะว่าการที่เราได้ผลตอบแทนสูงสุดอย่างเดียวอะเราอาจจะรับความเสี่ยงไม่ได้ก็ได้ งั้นเราไปดูเรื่องของความเสี่ยงกันดีกว่า โอเค เรามาดูเรื่องของความเสี่ยงกัน ไอตัวอันนี้นะครับ เอส ที ดี คือ Standard Deviation ดูว่า มันเบี่ยงเบนไปเท่าไหร่ ยิ่งเบี่ยงเบนมากอะก็จะแสดงว่ายิ่งเอ่อไม่ค่อยดี ซึ่งตัวของ NASDAQ อะที่ผมซื้อเบี่ยงเบน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามันก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นแล้วอะกลับกลายเป็นว่าไอตัวนี้เบี่ยงเบนเยอะสุดเลย ซึ่งความเบี่ยงเบนนะมันคืออะไร มันคือประมาณว่าถ้าเกิดว่ามันมีค่าเฉลี่ยใช่ป่ะ มันสามารถเบี่ยงเบนขึ้นไปอ่ะ สามารถสร้างผลกำไรฉีกไปอ่ะ ได้เยอะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะลงมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถามว่า อ้าว ถ้าเกิดขึ้นไปตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ดีดี ถูกไหม แต่ก็ต้องยอมรับด้วยนะว่าเวลามันลงมา มันก็อาจจะมีความผลแบบลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไง เราอาจจะไม่ชอบอย่างนั้นก็ได้ แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวของ KBank อ่ะ ไอ้นี่ดีมาก มันรักษา Standard Deviation ดีมาก ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งดีพอๆกับตัวนี้เลย อันนี้ก็ต้องชมเหมือนกันว่าของ เค พี ก็สามารถรักษา Standard Deviation ได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ Sharpe Ratio Sharpe Ratio เนี่ยก็คือการเปรียบเทียบเรื่องของผลตอบแทนกับความเสี่ยง มันก็เอาไปลบกับผลตอบแทนปราศจากความเสี่ยงประมาณนี้แหละ หารมายิ่งสูงยิ่งดี ยิ่งใกล้หนึ่ง ยิ่ง ยิ่งมากกว่าหนึ่งอาจจะยิ่งดี ซึ่ง แค่ตัวของ NASDAQ ที่ผมซื้ออะจริงๆมันก็ดีมากอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันได้ ศูนย์จุดหก เอ่อ ศูนย์จุดแปดหก เลย แล้วก็ ถ้าเกิดไปเทียบกับเอ่อของ KBank กับเอ่อของ เค เค พี อ่ะ ปรากฏว่าของ KBank อ่ะมันดีกว่าของ เค เค พี อีก <laughs> แล้วก็มี สาม ปีเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันมากกว่าหนึ่งแสดงว่า Sharpe Ratio ของกองตัวเนี้ยดีค่อนข้างจะดีมากเลยครับทุกคน แล้วก็อันนี้นะครับเป็น max drawdown ก็หมายความว่ามันเคยไปขาดทุนมากสุดอะเท่าไหร่ ในระยะหนึ่งปีนะครับกอง NASDAQ อะเคยขาดทุนมากสุดอะ เก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนของเอ่อ KBank อะเคยมากสุดก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็แสดงว่ารักษาผลได้ดีมากเลยนะเทียบกัน แล้วก็พอมาเทียบกับเอ่อของ เค เค พี อ่ะกลายเป็นว่าลบ เก้าจุดหกแปด เลยนั่นเอง มันหมายความว่าไง มันหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเราจะเลือกของ KBank กับของ เค เค พี อ่ะ จริงๆผมอาจจะเปลี่ยนไปลงของ KBank อาจจะดีกว่านะ เพราะว่ามันอาจจะมีค่าธรรมเนียมที่มันสูงกว่าก็จริง แต่ว่าผลตอบแทนความเสี่ยงประมาณนี้มันดีกว่าของ เค เค พี ซะอีก ซึ่งเราอาจจะยอมจ่ายไปก็ได้ แต่ว่านี้แบบไม่ได้การันตีผลตอบแทนอนาคตนะ บอกไว้ก่อน แล้วก็ไม่ได้เป็นการเชียร์ซื้อขายลงทุนด้วยแค่แบบเอ่อศึกษามาแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ช่วยคนในการตัดสินใจได้ แล้วก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าไม่มี conflict of interest ใดๆ ไม่มีใครจ้างมา เออมาเออโฆษณาอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็สามารถไปเลือกดูกันได้ แต่ถ้าถามว่า เค เค พี กองนี้ไม่ดีหรอ ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเออมันอาจจะมีนโยบายบางอย่างต่างกัน อย่างเช่นแบบเออของผมวันนี้มันไม่มีนโยบายป้องกัน เรื่องของค่าเงินบาทอะไรประมาณนั้นอาจจะทำให้มีความเสี่ยงสูงขึ้นก็ได้ แลกกับการที่มันจะได้ไม่ต้องเอาตังไปเห็ดอะไรประมาณนี้ สู้เอาตังที่จะต้องมาเห็ดอะเอาไปซื้อหุ้นดีกว่าไหมให้ไม่ได้ผลตอบแทนสูงยิ่งขึ้น ประมาณนี้ก็เป็นได้ แลกกับอาบางตัวเงี้ยอาจจะมีการเห็นค่าเงินก็จริงทำให้ดอดาวมันต่ำลง standard deviation ต่ำลงอย่างนี้ก็ได้ มันแล้วแต่คนมองครับทุกคน แต่ถ้าเกิดโดยส่วนตัวที่ผมจะเลือกลงทุนนะ ผมว่าลง NASDAQ ถูกต้องแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกได้อาจจะไปลงทุนของ เค ยู เอส ห้าร้อย อ๋อ แล้วก็ อาจจะต้องไปดูนโยบายบางกองนะ บางกองอาจจะมีปันผล บางกองอาจจะไม่มีปันผลก็ได้ มันก็แล้วแต่กอง แล้วแต่ผู้จัดการกองทุนอีกนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ขอมอบ <laughs> รางวัลให้กับคุณวิรยาจุลมนเลย อันนี้คือแบบไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะ ผมเอ่อไปดูของหนังสือที่ชวนมาว่าเออใครกันนะเป็นผู้จัดการกองทุนกองนี้ ผมก็เลยไป search ชื่อมา อ๋อ ก็เป็นพี่สาวคนนี้นั่นเอง ก็โหรู้สึกว่าอยากจะฝากตัวไปเป็นลูกศิษย์ในการบริหารพอร์ตเลย รู้สึกว่าพี่คนนี้ก็คือค่อนข้างจะเก่งมาก ขอมอบโล่ทองคำอันนี้ไว้ให้นะครับ สุดยอดมากเลยครับที่วีรยาจุลมน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตพอร์ตกันมากดีกว่าพูดอะไรและสละซะเยอะแยะ <laughs> ก็เดือนนี้นะครับ รู้สึกว่าเราลงทุนมาเดือนละพันอะมาหลายเดือนแล้ว และผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ผมเก็บเงินได้ตามเป้าไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเดือนเดือนหน้ามันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน เดือนนี้ผมก็เลยขอลงไปก่อนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง ทำให้จากปกติแล้วว่าเออเราอ่ะ จะมีบวกอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ สี่เปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าเกิดผมจะไม่ผิดอ่ะ ก็จะลงไปเพิ่มทำให้ตอนนี้เอ่อกลายเป็นบวก ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทนนั่นเองครับ แล้วก็เห็นได้ว่าปกติแล้วผมจะ DCA เนี่ยเดือนละพันไปเรื่อยๆแล้วก็มีเดือนนี้ทบมาเพิ่มอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทรวมกับ หนึ่งพัน บาทเดิมอยู่แล้วก็กลายเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองรวมกับยอดเดิม แปดพัน อ่ะกับอีกเศษอ่ะก็กลายเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหกสอง บาทนั่นเองครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตาราง อี เจ กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นพอร์ตเกษียณ ตอนนี้ผมก็ได้อ่าลงทุนแล้วก็ book ไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอตอนนี้ผมเข้าใจว่ามูลค่ากองทุนมันยังไม่เข้าพอร์ตนะเพราะว่า เออวันที่ผมซื้ออ่ะมันเป็นวันคริสต์มาสซึ่งคริสต์มาสอ่ะตลาดปิดแล้วมันก็ติดเสาร์อาทิตย์ด้วยผมว่าน่าจะได้ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนี่แหละเพราะว่าวันนี้วันจันทร์ผมเข้าใจว่ามันน่าจะได้วันพรุ่งนี้นะโดยลงทุนแต่ก็โอเคพอรับได้ ก็พอลงไปปึ้งใช่ไหมทำให้มูลค่าพอร์ตจากเดิมประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะโอ้โหแล้วก็เหลือประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นมูลค่าพอร์ตแล้วก็การเติบโตพอร์ตจะเห็นได้ว่าพอซื้อมาปุ๊บมันก็ทำให้มูลค่าพอร์ตตกกลับมาเป็นศูนย์เลยเพราะว่าไอ้เงินที่ผมทุ่มไปมันเยอะ <laughs> ซึ่งพอเรามาดูเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จอะมันก็รู้สึกชื่นใจนะทุกคนได้บอกตามตรงเลย มันชื่นใจมากเพราะว่าตอนนี้มันโตมาประมาณ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน ก็เหลืออีกประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทประมาณนั้นนะ ผมก็จะสามารถทะลุแล้วก็สามารถเก็บเงินเกษียณหนึ่งล้านบาทแรกในชีวิตได้นั่นเองครับยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับยังไงผมก็ขอให้ปีนี้แล้วก็ปีถัดไปนะครับเป็นปีที่ดีของทุกคนด้วย Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้เทรดแล้วได้กำไรกันเยอะๆด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ปีหน้ายังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับจริงครับ